เอากลองมาเค็งครับพี่น้อง กับอาจารย์ต้อมนะครับ บ้านบอน จังหวัดยโสธรนะครับ ผู้ใดสนใจกลองยาวนะครับ กลองอีสาน ติดต่อได้นะครับ บ้านบอน จังหวัดยโสธร อ่า เลยค่ายทหารมานะครับ อยู่ฝั่ง ถ้ามาทางร้อยเอ็ดสิอยู่ฝั่งขวา คันมาจากทางอุบลสิอยู่ฝั่งซ้าย เฮ็ดกลองก็เก่ง ดีดพิณก็ได้ หาต่อแฮ่งเก่งครับ
เก่งอยู่มันถูกตอดซุมื้อ
<laughs> นักรบย่อมมีบาดแผล ตอดเที่ยแรกไข้อยู่เป็นอาทิตย์ บัดนี้เอาไปมา ตอดดู๋หลายจนว่าลึง
ส่ำฉีดวัคซีนแหล้ว
ต่อ ต่อตอดซุมื้อนี้ส่ำแตนตอด เผลอเผลอแตนเจ็บกว่าว่าซั้น อันนี้วิธีเค็งกลองครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัว ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ เห็นเฮ็ดจั่งซี้เป็นตาเฮ็ดง่ายแท้แท้เดะ แต่ว่าผู้บ่เคยเฮ็ดมาเค็งเบิ่งนี่ หน่วยหนึ่งนี่จักสิแล้วบ่แล้ว
เมื่อยแท้แท้
ปวดคิงญ้อนพู้นแหล้ว มันได้ใช้แรงครับ สอบถามช่างเพิ่นเบื้องต้นแล้วว่า การเค็งต้องรองด้วยสาดเนาะครับ
แม่น ซั้นมันบาดเชือก
ซั้นเชือกขาด
ผู้ใดกินแลคตาซอยเนี่ยล่ะ ฮะ ใครกินแลคตาซอยเนี่ย
ได้อิหยังล่ะว่าหั้นไปซื้อของ
ขนม
ขนม เอ้า ได้อิหยังล่ะมาฝากพ่อบ่บัดนี้
นี่เด็ก
บ่ โอ้
ได้เปิดเงินค่ะ
หลวงปู่อิหยังนี่ ฮึ บ่รู้ หลังจากได้หนังมาแล้วนี่ใช้เวลาตากจักมื้อน้อครับ จั่ง จั่งเอามาเฮ็ดกลองได้
แล้วแต่แดด
แล้วแต่แดดติครับ
ส่วนมากก็อาทิตย์
เป็นอาทิตย์
อาทิตย์ขึ้นไป
บ่ได้เกี่ยวแม่นบ่ครับว่างัวขาว งัวด่อน งัวแดง
บ่
ว่าแต่มีหนัง
มันก็มีหนัง เดี๋ยวหนังงัวแดงดีกว่า
อ๋อ
มันสิบางดีบางเสมอกว่ากัน
ครับ
ส่วนมากก็เล่นงัวแดง
งัวขาวนี่
งัวดำงัวดำนี่สิอยากหนา
งัวดำอยากหนา
เฮ็ดพวกลำมะนา
หนังควายนี่เฮ็ดได้บ่ครับ
เขาเจ้าเอาเฮ็ดลำมะนาอยู่
หนังควายนี่ติครับ
หนังควายก็มี ควายหนุ่มมันก็บางก็เฮ็ดได้คือกัน มันหั้นแพงกว่างัว
ควาย ควายนี่ ควายนี่บางกว่า กว่างัวบ่ครับ
หนากว่า
โอ้ หนากว่าบ่ครับ
แต่ว่าคันควายหนุ่มบางโตมันก็บางส่ำหนังงัว
อืม
ก็แล้วแต่อายุ
แต่ว่าก็บ่นิยมคือหนังงัว
บ่ มันแพงพร้อม
มันแพงติครับ
โลละเจ็ดสิบแปดสิบเนาะ
คันแม่นหนังงู หนังแลน หนังเหี้ยพู้นแม่นทางกลองเขมรพู้นเนาะครับ
แม่น
กลองสุรินทร์ กลอง กลองกันตรึมไปพู้น คันอยากได้บางก็หนังงูพู้นแหล้วติ แต่ว่าบ่ บ่ได้นิยมเอามาตีกลองยาว
ยาวส่วนมากก็หนังงัว
คันหนังงู หนังแพะ เอ๊ย หนังไอ้ แลน หนังเหี้ยนี่ นิยมเอาไปเฮ็ดกลองกันตรึม เป็นงาน เป็นการใช้งานแบบในร่ม เป็นการใช้งานแบบเบาเบา แต่ว่ากลองยาวนี่เป็นการแบบดึกเอาดึกเอา
ยาวเฮ็ดยากที่สุดแล้ว
ประเภทกลองติครับ
เพราะว่ามันเสียงมันก็เสียงบ่ได้คือกัน คือยาวอีสาน ลำมะนาเฮ็ดง่าย เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้เสียงมัน
แม่นเบิดเด้อครับนี่มีแต่ไม้ ส่วนมากมีแต่ไม้บักมี่ ช่างเพิ่นก็ว่าอยากได้ไม้ยูงพู้นล่ะติ แต่ว่ามัน
หาบ่ได้
หนึ่งหาบ่ได้ สองผิดกฎหมาย <laughs>
ดังดีแต่หนัก ไม้ยูง
เข่งอยู่ประมาณจักเทื่อน้อครับ มันจั่งสิอยู่นี่
ปกติก็ สามสี่เทื่อ
สามสี่เทื่อเนาะครับ คันออกงานประจำแม่นบ่ครับ
อืม หนังหนังจั่งสิอยู่ เฮ็ดกลองมันหนาวปานใดก็ร้อนคือเก่า
<laughs> แต่ว่าช่างนี่ส่วนหลายก็มักหน้าหนาวพู้นล่ะติครับ
แม่น หน้าหนาวมันบ่เมื่อย
<laughs> เอากลองมาใส่หน้าครับ งาน handmade